ล่าความจริงวันนี้เราเปิดประเด็นร้อนปมวัดพระธรรมกายนะคะหลัง ดี เอส ไอ เปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นวัดพระธรรมกายอย่างเข้มข้นค่ะเพื่อตามจับพระธัมมชโยมาดำเนินคดีภายใต้กฎหมายพิเศษมาตรา สี่สิบสี่ นะคะผ่านไป สาม สัปดาห์เต็มแล้วนะคุณนลินทร์ดูเหมือนว่าเรื่องนี้ใกล้เดินหน้าสู่ตอนจบแล้ว
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคราวนี้นะคะวันนี้มาติดตามกันทั้งสองฝั่งเลยทั้งศาสนจักรแล้วก็อาณาจักรด้วยนะคะโดยฝ่ายศาสนจักรค่ะเขามีการประชุมมหาเถรสมาคมซึ่งเป็นองค์กรปกครองสูงสุดของคณะสงฆ์ไทยค่ะขณะที่ฝ่ายอาณาจักรเองก็มีการนำกำลังเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายอย่างละเอียดอีกหนึ่งรอบนะคะแล้วก็มีการแถลงยุติการปิดล้อมวัดด้วยโดยที่จะเตรียมดำเนินการให้วัดกลับคืนสู่สภาวะปกติค่ะติดตามในประเด็นนี้กันก่อนนะคะเราไปเริ่มที่การดำเนินการของฝ่ายศาสนจักรค่ะมีการประชุมมหาเถรสมาคมเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมาที่อาคารสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมค่ะ มีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณนะคะสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จเป็นประธานการประชุมการประชุมครั้งนี้ค่ะเป็นการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบ มีกรรมการมหาเถรสมาคมเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกันเลยค่ะ
ค่ะนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศที่มีพระผู้ใหญ่เข้าร่วมการประชุมมหาเถรสมาคมในวันนี้จากนั้นช่วง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติพันตำรวจโทพงพรพรามเสน่ห์ค่ะก็เปิดเผยภายหลังการประชุม
ตรงนี้จะเป็นการ
ระบุว่าที่ประชุมมสรับทราบตามที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
การ เจ้าคณะปกครองคือมสเนี่ย ต้องส่งเรื่องให้เจ้าคณะปกครองซึ่ง
กราบทูลเรื่องการถอดถอนสมณศักดิ์พระเทพยานมหามุนีของพระชัย
ก็คือ เจ้าคณะ
ลุยกัน
บูรณ์ธรรมชโยและพระราชภาวนาจารย์ของพระพเด็จทัตตชีโวซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสและรองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีก็คือมีการแจ้งการดำเนินการกับวัดพระธรรมกายว่าที่ผ่านมาทำอะไรไปแล้วบ้างนะคะแต่ที่ประชุมไม่ได้มีการวินิจฉัยเกี่ยวกับความผิดตามพระธรรมวินัยของพระธัมมชโยว่าท้ายที่สุดแล้วจะต้องสละสมณเพศหรือที่มีกระแสข่าวบอกว่าจะต้องถูกสึกกลางอากาศหรือไม่ที่ประชุมมหาเถรสมาคมไม่ได้วินิจฉัยเรื่องนี้ค่ะซึ่งขณะนี้ล่าสุดสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้ทำหนังสือถึงสมเด็จพระพุทธชินวงศ์เจ้าคณะใหญ่หนกลางซึ่งเป็นพระผู้ปกครองสูงสุดของคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีขอให้พิจารณาดำเนินการตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่
ค่ะ
สิบเอ็ด ว่าด้วยการให้พระภิกษุสละสมณเพศวงเล็บข้อสามวงเล็บหนึ่งด้วยคุณนลินทร์
ค่ะ ข้อนี้นะคะอย่าลืมว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาเจาะลึกกันนะคะกรณีของพระภิกษุสงฆ์ประพฤติล่วงละเมิดพระธรรมวินัยเป็นอาจินเนี่ยแหละค่ะซึ่งเป็นช่องทางการพิจารณาที่ถือว่ารวดเร็วที่สุดค่ะแล้วก็ไม่มีกรอบเวลาส่วนที่มีกระแสข่าวนะคะว่าในวันที่สิบมีนาคมจะสึกพระธัมมชโยนั้นขอยืนยันค่ะว่าไม่เป็นความจริง
ขั้นตอนการสึกเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับ นะแล้วที่เข้าใจบอกว่าเป็นอำนาจของมหาเถรที่จะจับสึกในวันนี้เลยเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องจริงนะครับพศจะรวบรวมส่งให้เจ้าคณะปกครองใหญ่ก็คือเจ้าคณะหนกลางเนี่ยนะครับดำเนินการตามกฎ ยี่สิบเอ็ด ครับในทางธรรมการการดำเนินกระบวนการนี้ไม่มีกำหนดเวลานะครับ นะครับอำนาจเป็นของพระนะครับกฎ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ทำได้ทั้งต่อหน้าและลับหลังนะครับ ถ้าไม่มาชี้แจง นั่นก็คือท่านสละสิทธิ์ก็ดำเนินการไปฝ่ายเดียวพยานหลักฐานถึงนะครับก็ดำเนินการลง ตามพระธรรมวินัยได้เลยครับ
ต้องเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าที่ประชุมมหาเถรสมาคมไม่ได้มีมติใดๆ
ค่ะ
ในการเกี่ยวกับการกระทำผิดพระธรรมวินัยของพระธัมมชโยค่ะเป็นเพียงแต่การรับทราบพระบรมราชโองการถอดถอนสมณศักดิ์เท่านั้นเองค่ะ
ส่วนเรื่องขั้นตอนการดำเนินการตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ขั้นตอนจะเป็นยังไง คือเป็นการดำเนินการของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ กระบวนการนี้จะทำให้พระธัมมชโยสละสมณเพศหรือว่าสึกได้อย่างรวดเร็วจริงๆตามที่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาดูในรายละเอียดกันชัดๆในวันนี้ด้วยล่าความจริงเราเปิดขั้นตอนให้คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะว่าหลังจากนี้แล้วการที่จะนำตัวพระธัมมชโยไปสึกจะเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ แต่ว่าเราไปติดตามความคืบหน้าการดำเนินการของฝ่ายอาณาจักรกันก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะความเคลื่อนไหวของ ดี เอส ไอ ก็นำกำลังเข้าไปตรวจค้นวัดพระธรรมกายอย่างละเอียดอีกรอบหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่เจอตัวพระธัมมชโยคุณนลินทร์
เข้าไปตรวจค้นละเอียดเลยนะคะเข้าไปได้สื่อนี่เข้าไปได้แค่บางช่องเท่านั้นค่ะกลายเป็นการยุติปฏิบัติการปิดล้อมแล้วก็ตรวจค้นวัดไปเลยเพียงแต่ว่ายังไม่ยกเลิกการประกาศพื้นที่ควบคุมพิเศษที่อาศัยอำนาจมาตรา
ค่ะ
สี่สิบสี่ เท่านั้นเองค่ะประเด็นนี้นะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงเพิ่งจะยืนยันล่าสุดเลยกับทีมล่าความจริงของเราค่ะบอกว่ายังไม่ยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่ แล้วก็จะหาตัวพระธัมมชโยต่อไปด้วยค่ะ
ซึ่งความเคลื่อนไหวของการเข้าค้นวัดพระธรรมกายนะคะ ก็ผ่านมาแล้ว ยี่สิบสาม วันค่ะ ที่ดี
ค่ะ
เอส ไอ นำกำลังเข้าไปปิดล้อมตรวจค้นวัดพระธรรมกายตั้งแต่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตามคำสั่งของคสช.นะคะ ซึ่งต้องดำเนินคดีอาญากับผู้ที่ฝ่าฝืนคำสั่งของคสช.รวมแล้ว สี่สิบสาม คดี แล้วก็มีคำสั่งเรียกบุคคลที่ขัดขืนคำสั่งเข้ารายงานตัว สามร้อยสิบหก ราย ออกหมายเรียกอีก แปดสิบ ราย เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะ ดี เอส ไอ ได้สรุปผลการตรวจค้นรอบล่าสุดด้วย